ไมค์ ฟลานาแกนเป็นหนึ่งในผู้กำกับและผู้สร้างสรรค์ภาพยนตร์สายสยองขวัญที่ประสบความสำเร็จมากในที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เขาเกิดในปี 1978 ที่เมืองซาเลม รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ซึ่งเมืองนี้เองนะฮะก็มีประวัติศาสตร์ที่มันเกี่ยวข้องกับการล่าแม่มดในอดีต จึงอาจเป็นส่วนหนึ่งครับที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานของเขาก็เป็นได้นะครับ ไมค์ ฟลานาแกนเริ่มต้นอาชีพในวงการสายภาพยนตร์โดยการทำหนังสยองขวัญระดับอิสระ เช่น Absentia ฉายในปี 2011 ซึ่งแม้จะมีงบประมาณอยู่น้อยนิด แต่ก็ได้รับการชื่นชมจากนักวิจารณ์และผู้ชม ทำให้ชื่อของเขานั้นเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง นอกจากนี้นะฮะ เขาก็ยังได้รับการยอมรับจากผลงานในภาพยนตร์เรื่อง Oculus ฉายในปี 2013 เป็นหนังสยองขวัญที่เล่าถึงกระจกปีศาจที่ส่งผลต่อครอบครัวหนึ่ง ความสำเร็จนี้ก็ถือว่าเป็นบันไดขั้นสำคัญที่ทำให้ไมค์ ฟลานาแกนนั้นได้รับโอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญของไมค์ ฟลานาแกนก็คือการเข้ามาทำงานร่วมกับ Netflix ในภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือ Gerald's Game ก็เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญจิตวิทยาฉายในปี 2017 เล่าเรื่องราวของคู่สามีภรรยาที่เดินทางมาถึงบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่มาห่างไกลจากผู้คนเพื่อไปพักผ่อน เมื่อสามีเนี่ยเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ภรรยาของเขาที่ถูกใส่กุญแจมือทิ้งไว้กับหัวเตียงโดยที่ไม่มีกุญแจและแทบไม่มีความหวังที่จะรับการช่วยเหลือเลยครับ เธอต้องหาทางเอาชีวิตรอดในขณะที่ต้องต่อสู้กับปีศาจภายในจิตใจของตัวเอง ก็นับว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในแง่ของการเล่าเรื่องที่มีความซับซ้อนและใช้มิติทางจิตวิทยาผสมผสานกับแนวทางของความบันเทิงความสยองขวัญอีกด้วยครับ ต่อมานะฮะบริษัทยักษ์ใหญ่ Netflix ได้มอบอิสระให้กับไมค์ ฟลานาแกนในการพัฒนางานที่มีความลึกซึ้งและท้าทายครับ เป็นการผลิตผลงานซีรีส์ที่เต็มไปด้วยความสยองขวัญและการสำรวจประเด็นทางจิตวิทยาซึ่งล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์และการสร้างสรรค์ที่มีการยอมรับซึ่งผลงานซีรีส์ของเขานั้นมีทั้งหมด 5 เรื่องดังนี้นะครับ เรื่องแรกก็คือ The Haunting of Hill House ฉายในปี 2018 ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ไมค์ ฟลานาแกนเนี่ยได้ร่วมงานกับทาง Netflix และก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่โด่งดังและมีอิทธิพลต่อวงการซีรีส์สยองขวัญในยุคปัจจุบันเลยครับ ซีรีส์นี้เป็นการดัดแปลงจากนิยายคลาสสิกของเชอร์รี่แจ็กสัน เรื่องราวนั้นก็ถูกเล่าผ่านสลับเหตุการณ์ในช่วง2เวลานะฮะ ก็คือช่วงเวลาที่ครอบครัวเครนยังอาศัยอยู่ในบ้านของฮิลเฮาส์กับช่วงเวลาปัจจุบันที่ลูกๆของครอบครัวเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่และต้องเผชิญหน้ากับผลกระทบจากประสบการณ์สยองขวัญที่พวกเขาพบในวัยเด็กครับ แต่ละตอนของซีรีส์จะเล่าถึงเหตุการณ์สยองขวัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับลูกๆแต่ละคน ซึ่งมีความสัมพันธ์กับบ้านฮิลเฮาส์ที่ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขา ความพิเศษของซีรีส์ก็คือ การใช้เทคนิคในการเล่าเรื่องที่ละเอียดซับซ้อน เผยให้เห็นถึงปมปัญหาและบาดแผลทางจิตใจที่ยังคงอยู่กับตัวละคร ซีรีส์นี้ไม่เพียงแค่สร้างความหวาดกลัวด้วยภาพผี หรือฉากสยองขวัญที่มันซ่อนอยู่แต่ละตอนนะฮะ แต่ยังนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับครอบครัว ความสูญเสีย ความล้มเหลวในความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น การตัดต่อที่ไหลลื่นระหว่างอดีตกับปัจจุบันนั้นช่วยเสริมในการเล่าเรื่องที่มีมิติ นอกจากนี้การออกแบบฉากและการใช้แสงนั้นยังสร้างบรรยากาศที่น่าขนลุก และเต็มไปด้วยความลึกลับ มันก็เลยทำให้ The Haunting of Hill House นั้นเป็นหนึ่งในซีรีส์สยองขวัญที่มีความลึกซึ้งทั้งในแง่ของเนื้อหาและอารมณ์ และถูกกล่าวขวัญถึงความน่ากลัวมากที่สุดของทาง Netflix เลยก็ว่าได้ครับ เรื่องที่2นะฮะก็คือ The Haunting of Bly Manor ฉายในปี 2000 ครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จจาก The Haunting of Hill House ไมค์ ฟลานาแกน ได้กลับมาพร้อมกับ The Haunting of Bly Manor ซึ่งแม้จะไม่ใช่ภาคต่อโดยตรงนะฮะ แต่ก็มีแนวทางในการเล่าเรื่องและสไตล์ที่มันคล้ายคลึงกัน The Haunting of Bly Manor ดัดแปลงจากงานเขียนนิยายคลาสสิกเรื่อง The Turn of the Screw ของ Henry James ที่เล่าเรื่องราวของเดนนี่ เคตัน พี่เลี้ยงสาวชาวอเมริกันที่ถูกว่าจ้างให้มาดูแลเด็กๆ2คนที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ Bly Manor ในชนบทของอังกฤษ แม้จะดูผิวเผิน Bly Manor จะเป็นเพียงบ้านหลังใหญ่ที่มันหรูหรา แต่กลับแฝงไปด้วยความลึกลับ และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในเหตุการณ์ประหลาดและน่ากลัว เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ดานี่เข้ามาอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแปลกๆครับ ในเวลากลางคืน หรือเงาภาพหลอนที่ตามหลอกหลอนเธอนะครับ ตัวซีรีส์เนี่ยได้ค่อยๆเผยถึงอดีตอันมืดมนของ Bly Manor รวมถึงชะตากรรมของวิญญาณที่ถูกขังในบ้านหลังนี้ การเล่าเรื่องที่สลับระหว่างอดีตกับปัจจุบันช่วยเสริมให้เรื่องนี้มีความซับซ้อนและน่าติดตามครับ ซีรีส์ไม่เน้นความสยองขวัญในแบบฉากหลอนๆหรือตกใจแบบเฉียบพลันนะฮะ แต่เป็นการสร้างบรรยากาศที่น่ากลัว และค่อยๆสะท้อนความรู้สึกของตัวละครที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวภายในตัวเอง ตามรูปแบบของหนังแนวสยองขวัญแบบโกธิกครับ นอกจากนี้นะฮะ เรื่องราวความรักใน The Haunting of Bly Manor นั้น ยังเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ซีรีส์นี้มีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างคนเป็นกับวิญญาณ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์ และการสูญเสียที่ยากจะลืมเลือนครับ Midnight Mass ในปี 2021 Midnight Mass ก็ถือเป็นผลงานชิ้นเอกอีกเรื่องหนึ่งของไมค์ ฟลานาแกนที่เขียนบทและกำกับเองทั้งหมดนะฮะ ซีรีส์นี้แตกต่างจาก 2 เรื่องแรกที่เล่าถึงบ้านผีสิง แต่เน้นประเด็นศาสนาและความเชื่อโดยเฉพาะ เล่าเรื่องราวของชุมชนเล็กๆบนเกาะคร็อกเก็ตที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ชุมชนนี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนที่เคยเชื่อในศาสนาอย่างเคร่งครัด แต่ปัจจุบันนั้นกลับเต็มไปด้วยความสงสัยและความสิ้นหวังครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวก็คือการกลับมาของไรลี่ฟินชายหนุ่มที่เคยเป็นคนเคร่งศาสนา แต่ชีวิตของเขานั้นกลับพังทลายหลังจากอุบัติเหตุเมาและขับจนทำให้เขานั้นต้องรับโทษในเรือนจำ เมื่อเขาพ้นโทษออกมาและกลับมาถึงเกาะนะฮะ ก็ได้พบกับบาทหลวงคนใหม่ก็คือคุณพ่อพอลฮิลที่มาพร้อมกับปาฏิหาริย์และการฟื้นฟูความเชื่อของชุมชนใหม่อีกครั้ง ซีรีส์เผยให้เห็นความลับของบาทหลวงพอและการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในเกาะ ความเชื่อของตัวละครแต่ละคนนั้นถูกทดสอบเมื่อชุมชนนั้นเริ่มเผชิญหน้ากับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ การเล่าเรื่องที่มันช้าๆ แต่ค่อยๆขยายออกไปทำให้ Midnight Mass นั้นเป็นซีรีส์ที่สร้างความตื่นเต้นและน่ากลัวในแบบที่มันลึกซึ้ง ซีรีส์นี้นะฮะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับศาสนา การชดใช้บาป และความหมายของชีวิตและความตาย นอกจากนี้ยังชูประเด็นเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ หรือแม้แต่การท้าทายอำนาจของพระเจ้าด้วยครับ เรื่องที่ 4 ก็คือ The Midnight Club ฉายในปี 2022 ไมค์ ฟลานาแกนกลับมาพร้อมกับ Midnight Club ซึ่งเป็นซีรีส์ที่แตกต่างจากผลงานอย่างเช่น The Haunting of Hill House และ Midnight Mass ครับ โดยใน Midnight Club นะฮะ ฟลานาแกนเนี่ยหันมาเล่าเรื่องราวที่มีองค์ประกอบของความเป็นหนังสยองขวัญและดราม่า ในขณะเดียวกันนั้นก็เติมเต็มไปด้วยความหวังและความหมายที่มันลึกซึ้ง ซีรีส์นี้ดัดแปลงจากนิยายของคริสโตเฟอร์ไพค์โดยเนื้อหาหลักเล่าถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรง และอาศัยอยู่ในศูนย์ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย โรงพยาบาลไบรท์คลิฟ ทุกคืนนะฮะวัยรุ่นเหล่านี้จะมารวมตัวกันที่ห้องสมุดในเวลาเที่ยงคืน เพื่อเล่าเรื่องสยองขวัญให้กันและกันฟังครับ กลุ่มนี้นะฮะตั้งชื่อกลุ่มของตัวเองว่า The Midnight Club ตามเวลาและสถานที่ที่พวกเขานั้นมารวมตัวกัน ความพิเศษของเรื่องก็คือการที่แต่ละคนในกลุ่มเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับความตายที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งการเล่าเรื่องสยองขวัญทุกคืนกลายเป็นหนึ่งในการหาทางรับมือกับชะตากรรมของตัวเอง และในขณะที่พวกเขานั้นพยายามหาวิธีต่อสู้กับความกลัวเรื่องความตาย เหตุการณ์แปลกๆที่เหนือธรรมชาติมันก็เริ่มเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ครับ ซีรีส์ก็ไม่ได้เพียงแค่เล่าเรื่องราวของความสยองขวัญเท่านั้น แต่ยังสำรวจเรื่องราวของมิตรภาพ ความรัก และการเผชิญหน้ากับความจริงที่มันยากลำบาก วัยรุ่นแต่ละคนก็มีปมปัญหาและความทรมานใจที่มีความแตกต่างกัน การเล่าเรื่องที่เป็นการผสมผสานระหว่างการหลบหนีผ่านจินตนาการ และการเผชิญหน้ากับความจริง ก็เลยทำให้ The Midnight Club เป็นผลงานที่มีความลึกซึ้งและกินใจครับ ในเรื่องนี้นะฮะ ไมค์ ฟลานาแกนยังคงใช้การเล่าเรื่องแบบหลายชั้นที่เขาถนัด โดยเขาเล่าเรื่องในโลกของวัยรุ่นที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีองค์ประกอบเหนือธรรมชาติที่ทำให้ผู้ชมนั้นต้องตั้งคำถามถึงสิ่งที่มองไม่เห็น ความผูกพันระหว่างกลุ่มวัยรุ่นใน The Midnight Club เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เรื่องราวสยองขวัญนี้มีความอบอุ่นใจและสัมผัสถึงความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงครับ The Fall of the House of Usher ฉายในปี 2023 ก็เป็นการดัดแปลงผลงานจากเอ็ดการ์ อลันโป ซีรีส์นี้นะฮะเล่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับตระกูลอัชเชอร์ที่เป็นตระกูลมหาเศรษฐีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการเภสัชกรรม ซีรีส์นี้นำเสนอถึงความมืดมิดและความลึกลับที่แฝงอยู่ในเบื้องหลังของความสำเร็จของตระกูลนี้ครับ เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นเมื่อโรดริก อัชเชอร์และเมเดลิน อัชเชอร์สองพี่น้องผู้ที่มีอำนาจและทรัพย์สินมากมาย แต่เมื่อสมาชิกในตระกูลอัชเชอร์เนี่ยเริ่มตายไปทีละคนสองคนภายใต้สถานการณ์ที่มันน่ากลัวและแปลกประหลาด โรดริกจึงต้องเผชิญหน้ากับความลับที่ตระกูลนั้นปกปิดเอาไว้เป็นเวลานาน นอกจากนี้นะฮะยังมีความลึกลับเกี่ยวกับอดีตของพี่น้องคู่นี้ที่ถูกเปิดเผยผ่านเหตุการณ์ในซีรีส์ ไมค์ ฟลานาแกนได้ใช้เทคนิคการเล่าเรื่องที่ดัดแปลงจากนิยายต้นฉบับของเอ็ดการ์ อลันโปที่ทำให้การสำรวจปัญหาของครอบครัวอำนาจ ความโลภและความหายนะที่ตามหลังจากคนที่เรานั้นทำผิดพลาด ซีรีส์นี้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่มืดมนและแฝงไปด้วยความตึงเครียดทางจิตวิทยาอย่างสูงเลยนะครับ การแสดงของนักแสดงนำนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยทำให้ซีรีส์นี้มีความโดดเด่นครับ โดยเฉพาะการแสดงที่มันเข้มข้นและซับซ้อนของตัวละครโรเดริก อัชเชอร์ เมเดลิน อัชเชอร์ที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้ายที่มันย้อนกลับไปตั้งแต่เขาอยู่ในวัยเด็กนะฮะ ซีรีส์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเน้นถึงความสยองขวัญแบบผีสางเท่านั้นนะครับแต่ยังเน้นถึงประเด็นทางจิตวิทยาความสัมพันธ์ภายในครอบครัวที่เต็มไปด้วยปัญหาและความซับซ้อนรวมถึงการแก้ปัญหาที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรตามมาครับ ในส่วนตัวนะฮะผมชอบซีรีส์เรื่องนี้มากที่สุดจาก1ใน5ของเขาเลยนะฮะเพราะมันมีการเล่าเรื่องที่มีความซับซ้อนจริงมีที่มาที่ไปที่มันแบบมีเส้นทางที่ถ้าเราดูไม่จบแล้วรับรองว่ามันไปไม่ถูกเลยครับต้องดูไปตามการเล่าเรื่องของเขาเลยนะฮะและเมื่อคุณตั้งใจดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าการเล่าเรื่องของไมค์ ฟลานาแกนเนี่ยสมควรแล้วครับที่เจ้าแห่งนิยายสยองขวัญอย่างสตีเฟนคิงได้ยกย่องไมค์ ฟลานาแกนว่าเขาสามารถเล่าเรื่องราวได้ใกล้เคียงกับคำว่าอัจฉริยะอย่างแท้จริงครับ ไมค์ ฟลานาแกนได้สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์บน Netflix หลายเรื่อง โดยสิ่งที่โดดเด่นในงานของเขาก็คือ การใช้ทีมงานนักแสดงที่คุ้นเคย หรือจะเรียกว่าดาราคู่บุญ ที่เขาเลือกมาร่วมงานซ้ำๆในหลายผลงานหลายเรื่องนะฮะ แต่เราก็ไม่รู้สึกว่าเบื่อดาราเหล่านี้เลยนะครับ ดาราเหล่านี้นะฮะไม่เพียงแต่ช่วยสร้างสรรค์ความน่าจดจำให้กับซีรีส์หลายเรื่อง แต่ยังช่วยสร้างเสริมความเชื่อมโยงระหว่างผู้ชมกับตัวละครให้มีความลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรานะฮะจะพาทุกท่านเนี่ยไปสำรวจเหล่านักแสดงคู่ใจของไมค์ ฟลานาแกนรวมถึงผลงานเด่นๆที่ร่วมงานกันครับ คนแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเธอก็คือวิกตอเรีย เพเตติ เป็นหนึ่งในดาราที่เป็นเอกลักษณ์ของไมค์ ฟลานาแกนโดยฝีมือการแสดงที่มันสะกดอารมณ์ของผู้ชมนะฮะผลงานของเธอก็คือ The Haunting of Hill House รับบทเป็นเนลเครนลูกสาวคนเล็กของครอบครัวเครนที่ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมในบ้านฮิลเฮาส์ และเป็นตัวละครที่มีความสำคัญที่เชื่อมโยงตัวละครทุกคนในเรื่องครับจนดำเนินเรื่องนั้นไปสู่จุดที่ใครก็ไม่สามารถคาดเดาได้ และใน The Haunting of Bly Manor เพเดรติก็แสดงบทนำในบทของแดนนี่ผู้ที่เป็นเด็กหญิงที่ต้องเผชิญกับความลึกลับของความสยองขวัญในคฤหาสน์ Bly Manor การแสดงของเธอใน2เรื่องนั้นก็ทำให้เห็นถึงความหลากหลายและความสามารถในการถ่ายทอดที่มันซับซ้อนครับ คาลา กูจิโนเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคู่ใจที่มีบทบาทสำคัญในผลงานหลายเรื่องของไมค์ ฟลานาแกนคือในหนังเรื่อง The Gerald's Game เธอแสดงเป็นเจสซี่หญิงสาวที่ต้องเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวในสถานการณ์ที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ใน The Haunting of Hill House รับบทเป็นโอลิเวีย เครนแม่ของครอบครัวที่มีบทบาทสำคัญมากๆของเรื่องและใน The Fall of the House of Usher เป็นตัวละครลับของเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ตระกูลอัชเชอร์นั้นประสบความสำเร็จและมีความหายนะไปพร้อมๆกัน เธอแสดงถึงความเยือกเย็นและน่ากลัวได้อย่างน่าขนลุกครับ และยังมีนักแสดงอีกหลายคนนะฮะที่ได้ร่วมงานกันในหลายเรื่องเลยนะฮะจนกลายเป็นครอบครัวเดียวกันและการแสดงของแต่ละคนนั้นก็อาจจะถือว่ายอดเยี่ยมครับซึ่งไม่สามารถเล่าได้หมดนะฮะใครเป็นใครก็ไปดูเอาเองแล้วกันครับรับรองว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีทั้ง5เรื่องเลยนะครับ ไมค์ ฟลานาแกนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการสร้างครอบครัวนักแสดงนั้นไม่เพียงแต่ช่วยให้เกิดความต่อเนื่องในผลงานแต่ยังสร้างเอกลักษณ์ที่มันชัดเจนและตรึงใจผู้ชมได้อย่างน่าประทับใจ และเมื่อเขาไม่ได้ร่วมงานกับ Netflix แล้วนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยจะได้เห็นนักแสดงกลุ่มนี้ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกหรือไม่ก็นับว่าเป็นการเสียดายด้วยเช่นกันนะครับ และแม้ว่าไมค์เนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมากกับผลงานที่ทำร่วมกับ Netflix แต่หลังจากปี 2022 เป็นต้นไป เขาก็ได้ตัดสินใจย้ายไปทำงานร่วมกับ Amazon Studio โดยการเซ็นสัญญากับบริษัทเนี้ยเพื่อพัฒนาผลงานใหม่ๆ ที่แม้ว่าสัญญากับ Netflix เนี่ยจะสิ้นสุดลงนะฮะ แต่ไมค์ ฟลานาแกนนั้นก็ยังทิ้งผลงานที่มีอิทธิพลและเป็นที่น่าจดจำในวงการซีรีส์สยองขวัญมาอย่างมากมายครับ ก็สามารถไปตามดูผลงานเหล่านั้นได้ทาง Netflix ซึ่งทาง Netflix เนี่ยไม่มีการถอดออกจากโปรแกรมแน่นอนนะฮะ เพราะเป็น Original Netflix เลยครับ และการที่ไมค์ ฟลานาแกนนั้นย้ายไปอยู่กับทาง Amazon Studio นั่นก็อาจจะเป็นเพราะเขาต้องการความท้าทายใหม่ๆ หรืออิสระในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอย่างไรก็ตามนะฮะ แฟนๆต่างก็เฝ้ารอผลงานใหม่ๆ ที่เขานั้นจะนำเสนอในอนาคต โดยเฉพาะผลงานในแนวสยองขวัญที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนทางจิตวิทยา และเรื่องราวที่มันเข้มข้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่างแท้จริงครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะฮะ ไมค์ ฟลานาแกนเป็นผู้กำกับที่มีความสามารถในการผสมผสานความสยองขวัญเข้ากับการเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ความสำเร็จของเขากับทาง Netflix เนี่ยทำให้เขานั้นได้เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างครับ และแม้ว่าสัญญาของเขานั้นจะจบสิ้นลงไปนะฮะ แต่ผลงานของไมค์ ฟลานาแกนนั้นยังคงอยู่ในใจของผู้ชม และเป็นที่พูดถึงในวงการซีรีส์สยองขวัญอย่างต่อเนื่อง และถึงว่าเขาจะมีความเก๋าและมีผลงานอยู่ในวงการนี้มามากมายแล้วก็ตามนะฮะ แต่ก็เชื่อว่ายังมีหลายคนนั้นยังคงคอยติดตามผลงานของผู้กำกับคนนี้อย่างใจจดใจจ่อ และก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในวงการภาพยนตร์และซีรีส์ในปัจจุบันเลยครับ